พี่น้องเอ้เนะยันข่อยได้เมื่อสองคนชจ๊กน้อกนี่บ่ใครแนตะบเห็นกัยังวาอ้เตียงเอ้ทจังใดเราบ่ดนี่เราบอยากเมื่อแล้วบตุนอยงบอยากเมื่อแล้ววาสันใครนตะบูพอกันยังวานั่น่า่อนเลยาาเมื่อเราเเจ้าหรือบ่ได้เราอ่ะเ พี่น้องเอ้แดดแห้งแดดกล้าแดดคักขนาดคือเก่ามเนีิก็ได้ปตาติโทพี่น้องเอ้อ่เอ้าเนาะหากระลับหากระต่นแต่เศร้าๆแหละพี่น้องเอ้เมีิก็ได้เนาะประมาณเกาเมงเศร้าแล้วพี่น้องตอนนี้เนาะตอนนี้บ่จันก็ยังอยู่ที่โคราชคือเก่าแล้ววาสันพี่น้องเอ้จังหวัดโคราชเนาะพี่น้องเนาะมาหอดจอดถึงตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ เอา้าก่อนอื่นเนาะกาบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีโมเพื่อนกันเบบส่ขู่สู่สคนคือเก่าด้อเนาะพี่น้องเนาะพบพ่อกันกระป๋อจันอีกแล้วพี่น้องเลยเอ้ากะพบพ่อ,พอ,พอกันเมื่อน,นี้เนาะพี่น้องเนาะกะถือว่ายังบ่ทันฮอดกรุงเทพเทือ่อพี่น้องเลยอ่าหากระลับหาก,กระตื้นเนาะ มาหอดแน้เมื่อคืนนี้แหละพี่น้องเลยหอดอจังหวัดโคราชเนาะกะเสียงรถบุญบัน้นบุญบั้นอยู่หิมทางผู้พี่น้องเลยเนาะกะเป็นหิมถนนใหญ่พี่น,อน้องเนาะพวกเขาก็ได้ผ่านมาอ่านี่แหละพี่น้องเลยเฮียงณพาลัดเมนซันวาสัน,สนพี่น,อน้องเนาะเห็นห้องพักอยู่นี่ได้รับนอนอยู่นี่เมื่อคืนนี่พี่น้องเลยกะได้ส่ง ทางบาตูนพี่น้องเนาะอ่าเข่าหองหอเรียบร้อยเมื่อคืนนี้พี่น้องไงมิดซอยม้อยป่านนี้ก็ยังบอท่านตื่นด้วยบอสันป้าเจ้าพี่น้องไงเนาะอ่าบอไดพบบอไดพ่อกันแต่ลนแล้วก็ได้เนาะบาจันหากะฮู้พี่น้องไงเนาะว่าเมียของบาตูนเพื่นนี่เป็นอ่าสาวรัศมีอ่า,า,อาที่เคยพูดพี่น้องไงเฮียนพร้อมกันเนาะอ่าเฮียนพร้อมกันกับบาจันเพื่อนแหละ เฮียนหนึ่งแต่สมัยยังน้อยๆพี่น้องเลยพอาหาพอสี่อหามอหนึง่งเนาะเห็นกระเพิ่นเนะาะมาเห็นแล้วโอ้ยว่าสันคนเดียวกันนี่ว้าว่าสันนี่เนะ <c oughs> าะเฮียนเป็นมูอเดียวกันแต่เนน้อยพูดแหละพี่น้องเลยอ่าแนี้ก็เสร็จสวยเพลินง,ง่ายเลยก็ยังเห็ดมิดสวยมออย่างนี้มืเห็นลงมาอยู่พี่น้องเลยจักเป็นจังไรแล้วว่าสันนาะนอนรับนอนพันดีอยู่บ่ไปพี่น้องเลยไปทักทายรัฐไาย หลับทางเพิ่นลงมาเนาะเดี๋ยวพวกเฮากาสิได้มุ่งหน้าพุ่นแหละพี่น้องไอ้จุดหมายปลายทางของพวกเฮากาคือลังสิตฟิวเจอร์ว่าซั่นเนาะทางบ่เตียงเพิน่นสิไปเปิดไปเฮ็ดเกี่ยวกับบัญชีของเพ้นนั่นแหละอ่ามันสื่อบ่ตรงกันว่าซั่นพี่น้อง,งเอ้เเย,ยอย่าก็เฮ็ดแก้ไขอยู่สาขาอื่นก็บ,บ่ได้เนาะยอกนอกจากไปสาขาที่เปิดแรกๆว่าซั่น อ้าวพี่น้องเลยจังได้ก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาคือเกาเนาะพี่น้องเนาะอ่าที่ตามให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเลยเขากกวางบางที่เนาะพี่น้องเนาะเขาอาจสิได้อยู่หันประมาณคืนหนึ่งสองคืนพวกเขากาะสิได้กลับมาทางก่อนแกนอีกคือเกาพี่น้องเลยเพราะว่าอาการน้องมูเนาะตอนนี้กะถือว่าดีขึ้นตามลำรับบริสันพี่น้องเลยอ่านะ เฮาก็หายห่วงแล้วเฮาก็ได้เดินมุ่งหน้าลงไปหาเฮ็ดเวียกส่วนตเยี่ยมยามทำข้าวญาติพี่น้องบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ,ะได้กระเทิรนลงมาแล้วกระลงมาให้มันสุดๆซะว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะเอา้าพี่น้องไงบ่ว่าหลายใหญ่กันทางไปลัดทางสองคู่หักเพื่อนสาวกันพี่น้องไงขับบ่าวเตียงเป็นยังไงแล้วขับรถหลายแล้วเมื่อยแล้วว่าสั่นเนาะพี่น้องเนาะเอา้าไปเบิง่งไปส้มน้ำกันไปพี่น้อง ทางบาจันเองกันเนาะพี่น้องเนาะหอบกระปุกกระเป๋าอนุงตุงนั่งพี่น้องเไยออกมานั่งถ่าทีงานของพวกเขาเนาะบาเตียงบาตูนพี่น้องเไงกับเมียเราเนาะเพกับเมียเรากัสิได้ติดรถไปนำมาสัมพี่น้องเไยอ้าวพอดีพอดีเลยปไปสัมล็อกมอเตอรกันเลยเนาะพี่น้องเนาะนัดหมายกันเป็นดบดีเอ้าวบัดทีนี้ก็ยังรอสักครู่พี่น้องเไยเพิ่นออกมาสักกอนเนาะ à. thằng nào cà phê à, như nhũ can ma là thằng nào nó phá ao đâu à, à bát lao đi <laughs> kinh bảy kinh ma vô nó ôi sờ bài đi toàn sau và tiếng gì đâu ของควันปีใหม่เต็มปีผ่านมาเลยจัก็ได้ใช่พี่น้องเอ้ยมาจันก็ได้อยู่แต่ว่าไม่เอาไม่ต้องเนาะเออโดยขึ้นกุญแจเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพื่อนก็ได้ขึ้นมาจำเฮ้า่าจันพี่น้องเอ้ยมาพี่เพื่อนก็มีกฎระเบียบหลายเนาะเอ่อทั้งจดทั้งแต้มพี่น้องเอ้ยเออวาดรูปวาดภาพกันเมื่อคืนนี้ก็ก็ได้รับแน่นอน กับบันทิเพื่อแะไรพี่เราไงเพื่อความปลอดภัยเนาะ,ะต้อป้อนคักบัเตียงอะเมื่อนี้ก็ได้ดยนี่หลายบารนี่ทางสองเบาสาวเขา <c oughs> หนุ่มเล่าสาวเล่าจัดนักจัดเต็มยังบม่เห็นลูกมาอยู่พี่น้เราไงามันสิเทียงนี่ได้หนินางถ่าโดยจนเหือยย่อยเพื่ออะไรทั้งนี้ก็ได้ <laughs> พี่น้องไงยังบ่เห็นวีเวลเลยมิดจีดีถ้าทางประตูลงมาก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องเลย<ะ><ะ>ครับผม<ะ>ครับผม<ะ>ครับผม<ะ>เป็นตึกสองสั้นพี่น้องเลยเนาะอยู่นี่แหละว่าสัน้นนี่กับะจะกี่ต้นยังอันนี้พี่น้องเลยมีห้องทางหนุกข้างหนูเนาะเอ้ารอถ่าแป๊บหนึ่งพี่น้องบอ่า ตูนพนลงมาก่อนจังพากันเดินทางบานนี่มุ่งหน้าเข่าพูลเเละในเมืองเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดนครราชสีมาว่านสันพี่น้องเไงดูว่าเอิญอย่างหนึ่งพนวันเนาะราดโคราชว่านสันพี่น้องตัวหลายคู่หลายคนพนบอกมาอกว่าเนาะว่าจันขอขอบบุญขอบคุณเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเไยทีในน้ำเนาะอ่าแล้วก็มีสถานที่แห่งหนึ่งเนาะหลายคนพี่น้องเไย เพคนบอกให้พวกเฮาไปเทปเี่ยวไปเยี่ยมไปชม,มเบ้างในเด้อวาสันเนาะอ่ายังกอดคนว่าบนเตียงมาโคราชเนี่ยต้องไปกราบมียมูมียามูคน่อกโอ้ไปอยู่บอ่อเฮามืัอนี้ใช่ได้ไปอยู่บ่อมันทางผ่านอยู่บ่อเป้าผ่านมันนี้ไปใครบ่ได้เลยเหมืนอนถักตรงยังเดียวบัดกลับมาจังว่ากันเนาะกลับมาจังแบบลือลิลิกลับมานะเรือลิลิวะสันพี่น้องเลย เออจังว่ากันสันนอพี่น้องเนาะสถานที่ที่ว่าเรื่องซื้อนั่งกันได้พี่น้องเลยเออเพิ่นว่าเออไปกราบมีญาตมูนี่เด้อขอพรน้ำเมย์พิ่นแน่ว่าสันนอมีญาติเออหรือเดินทางจะได้ปลอดปลอดภัยเอากอยู่ในจิตในใจพวกเขานี่แหละพี่น้องเลยเนาะเอออยู่ในสติอยู่ในการนำมันระวังของพวกเขานี่แหละครับรถุดขับล่างกันได้แล้วเอากระลุ่นน้ำกันอีกกอน กุญแจแจ่ขึ้นเพื่นหรอเปล่นแล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นยังทันได้ขึ้นค่ามัดจำพี่้องเลยค่ามัดจำยู่ี่เพิ่นเก็บอ่าห้องละหาร้อยบาทประกันกุญแจเฮียเพิ่นแบบพี่น้องเลยเนาะเอาก็บบุตรีแฝงเติบได้พี่น้องเลยเนาะคอยกับระเบงบัดคืนมาคืนยันมันเฮียเอาขี้เห็ดมิดจีแทบบาทนี่พี่น้องเลยจังไรล่ะโทรหาเพิ่อนบางคนนะ โทรแล้วโทรแล้วบอกแกขกีดหูสขีดตาลงมากแล้วบอบาดนี้พี่น้องมาตุลรักขามโคง้งี่นอ้องเลยสมหวังแล้ววะสันเนาะเข่าประตูวิวาในรอบหลายเดือนเมื่อคืนนี้ก็ได้ไวันนั้นวันไวแล้ววะสันเอาโอเคพี่น้องเลยถายแป๊บนึงเอาพี่นอ้องเลยจักแมนเพิ่นเมาคาักบาดที่นี่ยังบ่เห็นวิเวลชิลลงมาอยู่บนเตียง เอามาแล้วพี่น้องไงมาแล้วเอแต่เก่าพนเดือดตื่นก้อนมูได้แต่เก่าพี่น้องไงเนาะวันนี้รถมีพิเศษคุณเจ้าตื่นไวแค่บเด้อเดินสบายดีเด้อเนาะพี่น้องไงขึ้นนีเจอเพลินแล้วขึ้นเดียวให้เป็นแล้วไข่ละกันไข่กี่นิ้วต้องไปเอาคามัดจำก้อนแต่พี่น้องไงเพราะว่าเขามัดจำไว้ ห้องละห้าร้อยบาทพูเด้เมื่อคืนนี้เป็นนี่ไรเป็นนี่ไรมามาบ้านนี้ขอถามเนี่ยพี่น้องไงเป็นนี่ไรเอาเอาไว้พุ่นพุ่นพุ่นสัมภระเออยิ้มเปิดเปิดลงมาพี่น้องเไยทางประตูเพิ่นกระไดเอาเอาเอาขึ้นไว้ก่อนไว้รถบ้านนี้พี่น้องเไยเนาะเราก็ตรได้เดินทางทางอันสาวรัดพันนีพระรามสองพนบ่อพันยู่ มุดและจ,ปปจนปลายทางเพิ่นเออมค่ะสมมติว่าเขาไปบุหอดเนี่ยกสิต่อรถอยู่ไซบัดนี่นั่งแบบมีแบบยูพ<อ>ิวเจอร์เราโอ้อยู่นบนบนเตียงสิไปนี่ใช่เนานะนนโอ้ยมีเข้าไปบนตัวเข้าไปเลยโอ้ยไกลบ่ไกลบ่ไกลสิพี่น้องเลยเจ้ากสิได้ไปน้ำเพิ่นเลยบ่หนิเจ้ากสิไปน้ำเล่าคุณบ่ว่านี่แหละยันบัวหยากเมื่อให้มาจักบาบนี้พี่น้องเลยเนาะ ยันข่อยได้เมื่อสองคนชั้มนจด้นี่ใครแนตะบูเห็นกันยังหว้ายู่เตียงไยจังใดเราบาดนี้เราบูอยากเมื่อแล้วบตูนยังบ่อยากเมื่อแล้ว่อนใครแตะบูพกัยังานอ่าพ่อกเยเชเมื่อแลาเจ้าหรือบ่ได้เราอ่ะอ้า ปีบ้าที่ทิมกันได้เนาะโอ้ยมาพ่อเมียเราปุ๊บอย่านเมื่อบาดนี่นี่ป้าเสพพี่น้องเลยขึ้นรถขึ้นรถกันเดินทางมันสวยแล้ววสันอ่อ่าดีมกีใจน้ำเล่าพี่น้องเลยได้เมียใหม่เออเนาะแซมบาได้เมี่ยมไม่แล้วเราก็ห่างกันเฮิงแล้วว่าสันป้าพี่น้องเลยไปปาเสร็จเนาะอ่าพากันเดินทางมุ่งหน้าสู่ ฟิวเจอร์รังสิตบอสันพี่น้องเลยวอเตียงพันกเกล็ดดึงมือให้ทันเวลาเวลาเนาะอ,อ่าเพราะว่าได้บ่ได้แต่เขาหูบไปเลยอ่เดินมันหลายมือหลายวันหลายกะเฮามีงานสำคัญรออยู่เนาะ<ม>น้ำนงโมเพันพี่น้องเลยเขาก็กติดอาการหนองโมไปเรื่อยๆอย่อยอยพี่แหละบอสัน าจากจะได้อยู่จากมือแหละอยู่ทางกรุงเทพเขาก็ได้เนาะรุ่นน้ากันพี่น้องรุ่นเบิองว่าสิพาพี่พาน้องไปมงลายเจไริเน่ไปเจไรกษัตริย์น้ำกษริยธาใช่ไหมเด้อมันห่อนได้พี่น้องเลยใด่ของได้ไหมฮ่าฮ่ไปสิพี่น้องเดินทางบานนี้ <c oughs> ใช่บานนี้ขโมกขโมมครับอ๋อเตยเย็นทิ่ <c> ิ <oughs> โอ้ยพอได้เพิพ่งพิ่งเพิ่งอยู่ได้ฮะไปตลาดสีมุมเมือง ตลาดสี่มงออกงไปจุดมันลดจุดมันเลยว่าสื่อตรงไอเลียดไปเลยอนี้พี่น้องเลยเนอะบริคดบริคโงทั้งไรเ้็เส้นทางเส้นเดียวด้วยเนอะคือเส้นมิตรภาพนี่บออสเศนมิตรภาพนี่มันไปฮอดพุ้นบนนี่ จะพยายามอะไรก็หมดสัตว์คอยยันตอบบุธนี่ยันมันผิดเลจะไยเนาะยันแมนนี่สิฉันพี่น้องเสร็จมิตภาพจช่หรอที่เคยก็บอกว่าคนเฟิร์มแมนนิดพี่น้องว่าบุบแมนไปอีกเนี่ยยากเด็ดที่เออมิตภาพเบิ่งตามนี่นะโอ้โหอย่าขดอยู่นิดนึงเนาะบาดที่งูพงอยู่พี่น้องเลยขีมขัดนะครับพี่น้องค่ะใส่เขีมขัดเด้อพี่น้องอย่ามาระวัง เนาะ, <Okay. S 1> ะขับรถขับลลางหลายคู่หลายคนอยู่มาเตียงเลยเพิน่นทักเข้ามาทักเตือนบอกเนี่ยบัตรสันค้อยไปค้อยมาบัตรสันพี่น้องเลยขอ,ข,อขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเลยเนาะห่ oh. วงเกันใ่ายความปลอดภัยของพวกเรากเ <c oughs> ส้นมิตรภาพพี่น้องเลยลาบก้อยเนะาะมืนอคืนนี้กอาจสิได้ ฉันันวันไวบอกว่าตูนนี่ไรโอ้ยยิ้มเป๊ะเป๊อยูพี่เราไงพี่เรื่องนี้เอ่าพอได้เห็นมาตูนยิ้มแบบนี้ถึงนี่ได้พี่น้เราไงไปน้ำกันประมาณอาทิตย์นึ่งน่าก็ยิ้มอยู่แล้วกันโอ้ยยิ้มแบบน่าบูดบูดนะนี่ยิ้มแบบเปิดกว้างนี่ยิ้มแบบนี่ยิ้มแบ่มีความสุขว่ะไอ้กบบนี้หลายคนอยู่พี่น้องเราไงพูนว่า อย่าเซฟประตูนักไลยว่าสันเนะาะพันงดเด้อว่าสันงดใส่เสียงก่อนคืนเทีย่ยงคืนว่าสันเอ <c oughs> าฝันว่าฝันงดอันนั้นพู้หลอกพี่น้งงองเลยงดเสียงดน,นตรีเนาะ่วา,า,า,าพวกงานแบบคอนเสิร์ตอ,อยู่ทางนี้เลยฝันสิงงดเนาะงดงดเสียงประมาณเทีย่ยงคืนพี่น้องเลยคือผังลาวเขาเลยผังลาวเขาหนึ่งบ่ <c oughs> ายหนึ่งบ่ายสองโมงยังสนามบันไวกันอยู่เลยพี่น้องเลย ว่านัวหัวมนกันเด้อพี่น้องไงอย่าถือสาเนาะยันโมได้โมได้ว่าวก็โมได้หัวก็เพิ่นว่าเท่นี่โมอยากให้เครียดเน๊การเดินทางต้องนิ่มๆเจมใสว่า็สันมืนอ้อนี้ก็สิได้ยิ้มดีแล้วพี่น้องไอ้เดชเนาะเสดแห้งเขี่ยนิ้มเขี่ยจนแห้งเออเขี่ยจนแห้งหมดแล้วมื้อนี้ยังอีกจังโลว่าเตียงสองร้อยสิบสามโลอ่าถี่ถูกมีเ้่าไงสามโลแต่กลับมาฮู้ดอกเนาะพี่น้องเนาะว่าอย่าง่นบอกว่า กาบหญ้ามูนี่ด้อบริษันจักอยู่ใส่เนาะหญ้ามูคนนี้พี่น้องเลยอ่าบริษัทมาค่อยไปจักเถื่ออ่าอยู่ไก่หรือวอจากถนนหนทางเนาะอ่ามันซิกแซกเข้าไปข้างในเลิอกวอหรือว่จาจังไดพี่น้งงองเลยคอมเมนต์มาบอกนี่เนาะนอกพวกเขากะแต่มีโอกาสกะสิอยากมาอยู่ข้างนึงพี่น้งงนะองเลยเนาะถือว่าประวัติศาสตร์เด้พี่น้อง,งเลยหญ้ามูเนาะไปเดินทางสบายน,นีปุ๊ ยังสระบุรีนู่นน่กัสบสระบุรีกับตรรอ่อ,ทอปทุมธานีปิอ๋อเท่ากัาเซียร์ลังเนี่ยก็ลังสิทธ์นี่อยู่ปทุมธานีบ่ะขึ้นกับจังหวัดปทุมธานีแต,ต,ต,ต่ต่อต่อย่านๆอันน่ะดอนเมืองหรือไร,รอ๋อมันมันเอยังเลี้ยงกันเลยเนาะการเดินทางของเฮาเมื่อคืนนี้มากับบ่ออดจอดบัวึงพี่น้องเลย ห่วงนอนก่อนว่าสัตว์เนาะเอ้ยเยวะขาดทางคำใส่นอนทันพี่น้องเลยนเนาะเนาะเขาจะได้อยู่จะคลืนจะคลืนอยู่ก่อทอมอพี่น้องเลยยังท่านฮู้เนาะ<า>ท่างคมจริงก่อนทีนี้่ซีบโบ้เกินคลืนหนึ่งสองคลืนดอกเนาะว่าเขากระิอยู่พึงบม่ได้แด้อพี่น้องเลยแต่เมื่อก่อติดอาการน้องเพิ่งยู่พุ่นแหละยังท่านดีท่านเศร้าอยู่ว่าสัตว์ลายคู่หลายคนก็อ่าเป็นห่วงอยู่ว่าสัตว์ อ้าวที่เข้าไปยังไงมาฮอดพี่บาทนี่เออส้ถอนถนนหนทางไม่ได้คือกันกับบ้านเฮาจากนีบาทนี <c oughs> ่ผ่านๆกันอยู่พี่ร้องเลยโอ้โหอ,อันนี้ส้นยังไงส้นทางล้วนบ่หรือว่าบอนกับรถบ่หรือว่ายังไงมุนโค้งเลยเนาะ อม่สระอูดีว่าใช่ตรงไปเลยตเื่กรเด็นกระเนไปเาะถักกรดี่นี่พี่น้องเลยน้ำใสไฟสว่างผาอากาศแจ่มใสเมื่อนี้พี่น้องเลยเอ้ามาขึ้นอีก่ะพังเพิง ตอนไข่พี่น้องไรคือไรข้นไรติมได้พี่น้องเไยเนาะทำงะไรเตียงเขากับทั้งพอดทั้งติดว่าเัยนะครับน้อยนึงพี่น้องไงเนาะโบได้นนั่นหรอกเขากับขับรถระมัดระวังอยู่พี่น้องไงเด้อไปพี่น้องไงเพราะวาารายแหละขับรถก่อนสักน้อยนึงไปฮอดจุดสำคัญสำคัญเดี๋ยวว่าจันทร์ซีอัปเดทให้พี่น้องมึงเดกันเลยเนาะไปกันเลยพี่น้องเไย อันมาคุยกับสองบ่าวสาวเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะเอ่อก็โอ้ยขอโทษขอภัยหลายๆว่าตื่นได้เนาะอย่าให้ยอกดีกว่าพี่น้องเอ้ยเอ่อกเอ่อยกทางูเป็นเมีย่าตูนพี่น้องเอ้ยขอโทษขอภัยหลายๆเด้อเนาะอ่าเห็นตอนกลางเวบดห้อยพี่น้องเอ้ยมีงามกว่าผัวด้บดีโอ้ยพี่น้องเอ้ยเออเนาะ คือได้อยู่น้ำเมียเป็ดอันคือเจ้าว่าอีดีบอสบาทนี่พี่น้องเลยโอ้ยอยู่บอสอยู่ได้ขึ้นรถออคือได้ยินว่าทางสารรัเพิ่นสิได้ไปนั่นบอสต่อบัสบอสไปมปเร่งเลยบอสโอ้บไปนอนแว่าชิ่ว่าตูนเพิ่นไปนั่อยู่กับใคที่นี่แล้วอีกแล้วพี่น้องเลยโอ้ยเนาะไปต่ออยู่อังหวัดยังเกาะ ยังไปต่อเป็นพาสปอร์ตคือเก่าเนาะเดีวๆๆจะไปน้องเอ้ยไปสาแก้วผูกโอไกตได้เสยเนาะพี่้องเนาะโดยเอ้ไปต่อเป็นเป็นพาสปอร์ตเฮานี่บ่เอาอันเจ้าบ่ได้มีัตทํางานบ่ซั่นเนาะมีอยู่ป็นอยอ๋อเพิ่นกําลังดําเนินการอยู่เนาะเรียบร้อยแล้วโดย่ยังบ่ทันออกนะยังบ่ทันออกมาอยู่ มาแต่พาสปอร์ตทำมันซีบร์ก่อนเนาะก็เลยไปต่อไว้ก่อนใ่เป็นั่นแหละพี่น้องเไยเออไปที่ใดพวกได้กี่ฮอดลูกี่ฮอดเต้าบ่วทางบ้านโทรมาหาอยู่บ้างเป็น้องไงเป็นลูกชายบ่างเจักเจ๊กปีเลยสองปีโอ้เป็นยังไงเนาะเออจากลูกจากหัวมาทำงานเราก็ได้พี่น้องเไยเนาะ เห็นน no. ok ี่ไลยเสียพี่น้องเลยเนาะดินร่นเนาะดินร่นความจนพี่น้องเลยเฮากันอะไรอย่านั่นเห็นนี่เลยเสียก่อนกับโยพี่เบดอะไรพวกเฮากันเนาะหากับก้าบบันช่วงโควิดนนั่แหละพวกเฮากับปนิมาห่างหายไปเลยพี่น้องเลยมาวันนี้เป็นังไรพ่อจันมามาที่นี่กับหอยเนาะยับก่อนเลยเจ้าตื่นหูตื่นตาอยู่ได้ทางนี้กับพี่น้องเลยพาพ่อจันไ์ไปบนเราเห็นงานมังเก่าโดย ย่านยูไม่นี่พี่เรองเยเนาะไปดื้อพื้นอยู่ประตูน้าหมดแล้วนี่ไปหันกันอาหารการกินกันมีซื้อคือกันได้บนเตียงไงเขาบอกอย่างว่าเอาหน้าควยเขาเป็นไก่ประตูน้ามั้ส่งส่งก็จะใช้ไรเลยเขาปวดในมาเตียงแล้วเขาเป็นไก่เนี่ยเออไอ้หน่อยแอ็นแต่มีหลายคนอยู่เนาะมูอ เดี๋ยวว่าพี่น้องเขาทางพุ่นแหละพุ่นบอกว่ามาเลยเด้อมาเยี่ยมมายามเนี่ยว่าสั่นพี่น้องเลยมาดินน้ำเน้ว่าวสั่นเนาะได้มาฮอดพี่แล้วกับว่าเอาว่าสั่นพี่น้องได้ถ้ามีโอกาสมีเวลาไม่ลากแต่ที่ได้ไปเยี่ยมสยามมือเด้อพี่น้องเด้อบอกโเกินนี่โบเกินนี่วงโบเกินสามมือนะเราอยู่โรปเป็นต้องได้กลับแล้วไรชิมาหากะเว้ไมาเด้อพี่น้องเด้อแถวโบเกินนี่เนาะแถวดอนเมืองแถวลังซิต โดยนแหละอาจจะเข่าแถวในเมืองจักมือหนึ่งโดยลองบึ้งพี่น้องครับคิดว่าทางบระตูนช่ได้ไปพักไปเศร้าน้ำลูกน้ำเมียนะพี่น้องเอลยบ่ได้ไปซ้ำมาใช่ไปก็นอนผู้เดียวคือเก่าเมียไปทอวัดแล้วอาจารย์โอ้ยให้โอกาสเราคืนเดียวเท่านั้นพี่น้องเอลยคืนเดียวเก่าแล้วอาจัรยเนีเข้าใจนะวะก็ใจนะก็ใจแล้วอาจารย์ เมืเ่อก่อนเราก็บไ่ได้คิดได้พี่น้องเลยว่าใชได้่ิเจอกันแทมร่รก,กันเนาะเอาเอาเอยเอพันธุวอนสมุนไพรสมุนไพรยาดีเจ้านั่นหายแล้วเานาอม,มันดียังเก่อนนะอดียังเกาะสมานใจไปแ่อนานใจพูดพูดจะกระไรมีสมุนไพรอีกเลยมีสม <c oughs> <c oughs> ุนไพรมานา สมานหัวใจมันจะมานเพใจเออพี่แดงไงคักคักคักกันี่เนาะธรรมดาบรรมดานายลึกเรื่องประจุเออเอาดีมุกดีใจนะพี่แดงไงเนาะอ่ทางประตูสมบังแล้วพี่แดงไงฮะหอดดูหอดเมียก็ถือว่าหลักฐามโคงเข้ารอบนี้ประสบผลประสบผลสำเร็จพี่แดงไงเนาะเอ้า พี่ลองเลยเดินทางต่อสะกอนสะบันที่นี่เนาะพ่อกันไม่อีกคลิปหน้าพูดอะไรพี่น้องเอ้ยหากินข้ขาวกินน้ำก่อนเพราะว่างเตียงเนาะดูว่า,า,า,าจังไดจมันกะเทียงนี่เลยนี่พี่น้องเอ้ยเว้เวซื้อ,อดดกินไปในรถลดได้ก็ได้เนาะมันจังบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเอ้ยนี่กับกระหอดใช่แหละที่นี่พระธาตุเทดีโบ กอดใส่อันนี้พี่น้องเลยเขาเมนมาบอกเลยอ่าเนี่ยเลยเท่าเดียวเห็นเนาะอันพระธาตุแม่นบอกทางหน้าฮะผู้สัมผัสยังจะสัมผัสเตียงเนาะดีเจอันพระธาตุดีเจดีพระธาตุเจดีเนาะอันนี้ต้องไป็นยังไงต่างอุทธรณ์อยู่ถนนด้วยอันนี้เนาะเปิดเห็ด ตับขาแหักงามแท้เนาะบาดเฮาเด้อพ no ี่น ja ้องเอ้ยโอ้ยโคราชเนาะธรรมราชโคราชเด้อนี่น้องคือหโอ้บ่นั่งดินนั่งนั้นพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าอ่าเจดีโอ้ยังเฮาอ่านบ่ทันซ่ําเมื่อกี้นีเนาะบอกเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องผู้ใดเบิ่งชมอยู่ก็ได้อยาโคราชเนาะหรือว่าคราชีมาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเต็มเพิ่นว่าเนาะ ผ่านไปแล้วเอ้ากะขอจบคลิปนี้เพียงสำนีก่อนทางประจันก,กันนะพบพอกันใหม่อีกคลิปหน้าว่าพวกเขาสินำเสนอจุดใดมุมใดแน่พี่น้องเลยแล้วให้พี่เห็นน้องเบิรสตมมหาซีมาาุ่งน,นาเข่พกุเล่ลังสิตพิวเจอร์ลังสิตกับสนอนะแ,แต่แกรุงเทพไเจออยู่กันเจอกันอยู่กรุงเทพพี่น้องเลยจุดมุมหม้ประจันที่อยากไปตอนนี้ก็คือ ประตูน้ามันแหละพี่น้องเไยเดี๋ยวมาเชิไเลยเชิเประตูน้ามันแหละไปดื้อขึ้นเขาเกากรงเนาะพี่น้องเนาะเออไปเจ้าพ้าวะไปกินข้าวมันไก่เสียบข้าวโอ้ประตูน้ามันแล้วมันไก่พี่น้องไงมีหลายอันเน้โห้ยูฮู้ยแก้วคอยแก้วคอยดีทางไหนพี่น้องไงยอยู่หันหลายผ้าหลายปีอยู่ได้เฮ้ยไปไปจัดไปสิพี่น้องเไยไปเนาะ โอเคบ่ตีงสบายดีสบายดีเด้อทางหลังเด้อเอ้ยนั่งเฮียงกันสิเงียบๆเนาะเพิ่นเนาะนี่นงแดูได้โอ้ยลอนพุ่นน่ะขอโทษขออภัยพี่น้องเ้เนาะยกยอก้อ้ยยกแล้วยกบ่ตนอ้าไปแล้วเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ย